สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ epson นะครับผม L210 นะครับตัวนี้ปัญหาของลูกค้าที่เอายกมาซ่อมนะครับก็คือเวลาถ่ายเอกสารหรือปริ้นงานนะครับผมมันจะดึงกระดาษทีละหลายๆแผ่นนะครับผมเรามาดูวิธีแก้กันนะครับว่าแก้ยังไงนะครับผมขั้นแรกเดี๋ยวผมจะลองถ่ายเอกสารดูนะครับผมว่านะครับดูกระดาษนะครับเวลามันดึงนะครับผม เรามาดูกันว่าตัวไหนที่มีปัญหานะครับผมปัญหาพวกนี้เราสามารถแก้ไขเองได้นะครับซื้ออะไรมาเปลี่ยนเองได้นะครับผม ดูนะครับเครื่องมันดึงกระดาษลงมานะครับผม เวลาเราปริ้นงานหรือถ่ายเอกสารนะครับผม เห็นไหมครับมันดึงออกมาทีละหลายแผ่นนะครับ2แผ่น3แผ่นอย่างนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับอาการนี้นะครับมันจะเป็นในเรื่องของตัวฟีดกระดาษนะครับตัวเป็นตัวฟีดกระดาษล่างคือตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับผมว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนตัวนี้แล้วมันจะดึงกระดาษออกมาหลายแผ่นหรือเปล่านะครับผมก่อนอื่นก็ปิดเครื่องก่อนนะฮะ ทุกขั้นตอนนะครับที่เราจะซ่อมปรินเตอร์นะครับเพื่อความ ไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของการทำงานของตัวเครื่องเราก็ปิดเครื่องก่อนนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ นะครับ หันหลังเครื่องมานะครับถอดปลั๊กออกนะครับผม แล้วก็ไขน็อตนะครับ น็อตตัวนี้นะครับผม ถอดน็อตออกมานะครับผมจากนั้นเราก็ ยกเครื่องขึ้นแบบนี้นะครับผม นะครับยกเครื่องขึ้นนะครับมันจะมีตัวกล่องใส่หมึกนะครับเราดันมาทางขวามือเรานะครับผมดันมานะครับมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับผมเห็นไหม นะฮะจากนั้นเราก็จะถอดตัวฟีดกระดาษล่างออกมานะครับก็คือตัวนี้ที่เสียนะครับผม นี่นะครับเราก็ถอดสปริงออกก่อนนะครับผม นี่นะครับ จากนั้นเราก็ดึงนะครับจับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ดึงลงมาแล้วก็ถอดออกนะครับผม นี่ครับมันฟรีเห็นไหมครับเนี่ย มันฟรีลวดมันขาดนะครับ ลวดตัวนี้มันขาดนะฮะ เห็นปะลวดมันขาดนะมันฟรีเห็นไหมครับ เนี่ยมันฟรีนะฮะปกติมันจะไม่ฟรีนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้เข้าไปใช่ไหมปกติมันจะ เนี่ยมันจะแข็งนะครับมันจะฟรีมันจะไม่ฟรีเพราะลวดตัวนี้มันไม่ได้ขาดนะครับผมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเข้าไปก็เนี่ยเอาตัวนี้ครับเสียบเข้าร่องนี้ครับเห็นไหม ครับเห็นไหมเสียบเข้าอย่างนี้ฮะแล้วก็เนี่ยครับ เวลาดันจับตรงนี้นะครับผมจับตรงนี้แล้วก็ มือหนึงก็กดตัวนี้นิดนึงนะฮะ นี่ครับดันเข้าไปนะครับผมเนี่ยถ้าเข้าไปนะครับถ้าเข้าไปแล้ว ใช้ได้ปกติเนี่ยมันจะไม่ฝืดเห็นไหมครับผมถ้าเราดันผิดอ่ะมัน จะขยับไม่ได้นะครับดันเข้าไปถ้าถูกวิธีเนี่ยมันจะขยับแบบนี้ได้เห็นไหม นะครับจากนั้นผมก็จะใส่สปริงที่เราถอดออกมานะครับผมเนี่ยฮะ เกี่ยวข้างล่างนะครับผมแล้วก็ มาเกี่ยวด้านบนแบบนี้ เห็นไหมครับผม แล้วก็เดี๋ยวใส่กล่องหมึกเข้าไปคืนนะครับ เวลาใส่เข้าไปก็ใส่เข้าไปปกตินะครับ แล้วก็ดันมาทาง เนี่ยซ้ายมือเรานะครับ ให้รูน็อตมันตรงแบบนี้นะฮะจากนั้นก็ยึดน็อตเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับ เปิดเครื่องนะฮะ เดี๋ยวลองสั่งถ่ายเอกสารดูนะครับ ว่ามันจะดึงออกมา2แผ่นอีกหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราจะ Copy ถ่ายเอกสารดูนะครับผม เห็นไหมครับ คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเห็นไหม เมื่อกี้มันดึงออกมา2แผ่นใช่ไหมครับผมมันดึงซ้อนกันมันดึงกระดาษออกมาเป็นปึกอันนี้ก็เนี่ยฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับเราถ่ายดูอีกแผ่นหนึ่งนะครับ นะฮะการดึงกระดาษก็ดึงปกติแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อกี้นะครับไอเนี้ยล้อมันฟรีเห็นไหมฮะเนี่ย มันฟรีเห็นไหมฮะมันฟรีเนี่ย พอมันฟรีปุ๊บเวลามันดึงกระดาษออกมาเนี่ยครับมันไม่สามารถควบคุมได้มันไม่มีความหนืดนะครับเพราะว่าตัวลวดมันขาดนะครับ เนี่ยลวดตรงนี้มันขาดตามจริงมันซ่อมได้นะครับผมแต่มันราคาไม่แพงเราก็เปลี่ยนก็ได้นะครับตัวนี้นะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมการเปลี่ยนตัวลูกฟีดล่างนะครับในกรณีที่เครื่องปริ้นนะครับดึงกระดาษออกมาหลายแผ่นนะครับผม ยังไงก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงผมขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ